สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะเนาะวันนี้เราอยู่ที่บ้านรักไทยที่อ่าเราไฟฟ้ากันอยากจะมามากเลยนะคะเนาะแต่รอบนี้คือเรามาช่วง เช้าๆนะคะทุกคนคือมาแล้วอึ้งอ่ะมันสวยมากมันเหมือน อยู่ในเอ่ออยู่ในบ้านอยู่ในประเทศจีนเลยนะคะเนาะไม่เหมือนอยู่ประเทศไทยอะไรแต่ส่วนใหญ่แล้ว อ่าไม่มีอะไรนะคะเนาะเราต้องมาช่วงเวลา กลางคืนมาพักอย่างนั้นนะคะ ไม่มาพักนี่ก็คือไม่มีอะไรมันก็ อ่าถ้าเป็นเปรียบก็คือเหมือนคล้ายๆบ้านแม่สลอนอที่น้ำฝนอยู่นะคะ ก็ไม่มีอะไรเลยมีแต่บ้านพักอะไรอย่างเนี้ยตอนนี้ก็เช่าชุดอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะ แป๊บเดียวนะคะ เราก็ไปเปลี่ยนชุดให้มันเป็นสาวจีนให้เข้ากับที่นี่นะคะน้องก็เป็นสาวจีนแม่ฮ่องสอนวันหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะนั่งเรือ ชมบรรยากาศที่นี่ไปสักพักหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะเดินทางไป ที่อื่นกันต่อนะคะ เพราะว่า มัน ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นบ้านพักแล้วก็มี ไร่ชาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มีเขาบอกว่ามีอะไรนะ กำแพงเมืองจีนที่เขาสร้างขึ้นมานะคะจำลองอะไรอย่างเนี้ยจะเป็นสองจุด แต่ถ้าถ้ามาช่วงหน้าหนาวจะสวยมากดูแล้ว อันนี้ก็คือเรามากลางวันแดดค่อนข้างจะแรงนิดนึงค่ะ ไปเดี๋ยวชมบรรยากาศกันนะคะว่าจะเป็นยังไงวันนี้ วันนี้ก็อากาศดีมากๆเลยนะคะแดดจะไม่ค่อยร้อนมากค่ะทุกคน เที่ยวก็คือ มันไม่มีจุดให้เราเที่ยวเยอะนะคะ มันมีแต่แค่เป็นอ่าบ้านพักหรือว่ารีสอร์ทอะไรอย่างเนี้ยหมอไก่ก็มาพักผ่อนอะไรอย่างนี้นะคะเนาะเดี๋ยวก็จะเดินทางไปที่อื่นแล้วนะคะ ก็อันนี้ให้ชมบรรยากาศสวยๆบ้านรักไทยในช่วงนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย